สวัสดีค่ะยุ้ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการคลายปวดเมื่อยบริเวณน่องนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็จะนวดตรงเส้นบริเวณนี้ก่อนนะคะ ค่ะโดยการใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปนะคะ แล้วก็นวด 3-5 รอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเส้นตรงนี้นะคะลงไปถึงเอ็นร้อยหวายนะคะ เส้นด้านหลังตรงกลางนะคะไปถึงตรงบริเวณ เอ็นร้อยหวายค่ะ 3-5 รอบเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเส้นนี้นะคะตรงติดกระดูกหน้าแข้งนะคะ กดลงไป 3-5 รอบ เสร็จแล้วบริเวณเส้นนี้นะคะลงจนไปถึงใต้ตาตุ่มด้านนอกนะคะ 3-5 รอบเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้บาล์มร่วมด้วยนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ ก็ตรงเส้นที่เรานวดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ลูดลงไปนะคะ ลงน้ำหนักสักนิดนึงนะคะ เอาที่เราไหวค่ะ 3-5 รอบนะคะ เส้นตรงบริเวณตรงกลางน่องไปจนถึงเอ็นร้อยหวายนะคะลูดลงเหมือนกันค่ะ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะคะใช้นิ้วโป้ง2นิ้ว หัวแม่มือ2นิ้วลูดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วมาที่เส้นนี้ค่ะตรงชิดกระดูกนะคะตรงเส้นหน้าแข้งค่ะ 3-5 รอบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เส้นที่ลงไปถึง ตรง ตาตุ่มด้านล่างนะคะตรงข้อเท้าค่ะลูดลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาลูดตรงเส้นตรงกลาง ด้านหลังอีกรอบนึงนะคะ ลงไปถึงจนถึงเส้นร้อยหวายนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการนวดสำหรับคลายบริเวณปวดน่องนะคะค่ะสำหรับคนที่อาจจะเดินเยอะหรือว่ายืนนานๆนะคะก็จะทำให้เกิดอาการปวดน่องได้ค่ะค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือว่าใครที่อยากจะหารายได้เสริมรายได้เพิ่มจากการทำงานประจำนะคะก็สามารถทัก inbox มาสอบถามได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ